สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ รอบนี้ผมสั่งจาก Lazada นะครับขนส่งโดย Kerry แพ็กเกจก็เรียบร้อยดี status ตรงขนส่งตรงครับ ก็มาส่งให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็วันนี้ก็ขยันอยากจะมารีวิวนะครับเอาไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆในช่องนะครับได้พิจารณาในการเลือกซื้อสินค้า อาจจะอยากได้สินค้าตัวเดียวกันกับผมหรือว่าอยากจะสนใจดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกางเกง Tactical นะครับ ของ Sector 7 นะฮะที่ผมได้สั่งเพิ่มเติมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูแพ็กเกจกันนะครับร้านนี้ก็สั่งซื้อครั้งที่2แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ผมสนใจ จริงๆแล้วผมอยากจะได้รุ่นนี้อยู่แต่ทีเนี้ย สีมันไม่ครบเนี่ยไซส์มันไม่ได้ ผมก็เลย ไปเอา รุ่น iX9 เอ้ย iX8 นะฮะจริงๆรุ่นเนี้ยผมอยากจะได้อยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น iX12 นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ เขาก็ใส่ถุงแพ็คมาดีนะ ถุงกันน้ำ2ชั้นเลย ร้านนี้ผมก็สบายใจหน่อยเป็นร้าน Sector 7 เลยนะฮะร้านก็อยู่สงขลานะ ผมสั่งไว้2สีนะฮะเขามีแค่นั้นแหละ นี่นะครับ ก็มีสีทรายตัวหนึ่ง แล้วก็มีสีเขียวนะฮะ เขียวหรือเทาเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับเดี๋ยวรีวิวละเอียดค่อยว่ากันอีกที ดูสีทรายก่อนนะครับ ซองก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นภาษาจีนนะฮะ Sector 7 ผมสั่งไว้ไซส์ 2XL นะฮะ เขาก็มี กันชื้นนะฮะ โอ้ตัวนี้ก็สวยฮะ เดี๋ยวเราดูไซส์เลยฮะ 2XL นะครับ ตรงนะฮะตรงเลย 2XL สีตรงนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีเทาหรือว่าสีเขียวนะ เดี๋ยวแกะมาดูกันครับตัวที่สองอ๋อเป็นสีเขียวฮะ เหมือนเดิมนะครับเขาจะมี กันชื้นนะฮะ ตัวนี้สีเขียวนะฮะ หน้าหลังนะฮะ แล้วก็ไซส์นะฮะ XXL หรือว่า 2XL ก็ถือว่าเขาส่งตรงนะฮะ สวยครับตัวนี้ ก็เขาส่งตรงส่งครบตามสั่งนะครับ ก็ถือว่าร้านนี้เชื่อถือได้นะครับร้าน Sector 7 นะฮะเขาอยู่สงขลานะครับ นี่นะฮะ สองสี สีทราย สีเขียว เดี๋ยวรายละเอียดสินค้าเดี๋ยวเรามา รีวิวอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็น Sector 7 ix 12 นะครับ ขาตรงนะฮะ นี่นะฮะ ขาตรงปลายขานี่เท่ากัน ทั้งสองสีนะครับสีทรายกับสีเขียว ก็ รีวิวสั้นๆเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับให้กับเพื่อนๆในช่อง Unbox กางเกง Sector 7 รุ่น ix 12 นะครับไซส์ 2XL หรือว่า XXL นะครับ สีเขียวกับสีทรายนะครับ Unbox เรียบร้อยดี ส่งตรงส่งครบตามสั่งครับเพราะว่าเป็นหลักฐานนะครับในการรับสินค้า ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกดแชร์นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิป และให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ